ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
การจัดทำผังเมืองและเขตเศรษฐกิจพิเศษนั้นน่าจะแล้วเสร็จได้ราวกลางปีหน้าค่ะซึ่งจะส่งเสริมการค้าการลงทุนและรองรับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ในงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าขณะนี้ทางกระทรวงอยู่ระหว่างจัดทำผังเมืองรวมเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยสัปดาห์ที่แล้วทางคณะกรรมการเขตเศรษฐกิจพิเศษเห็นชอบแผนพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนำร่อง 5 จังหวัดนะคะได้แก่จังหวัดตาก มุกดาหาร สระแก้ว ตราด และสงขลา คาดว่าผังจะแล้วเสร็จได้ใน 5 เดือนค่ะ โดยในระหว่างนี้ให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษและจังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายแดนและภาคเอกชนเตรียมความพร้อมด้านโครงสร้างพื้นฐานการค้าการลงทุนพัฒนาสินค้าเพื่อรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 รัฐบาลยังมีเป้าหมายผลักดันเขตเศรษฐกิจอีก 7 แห่งใน 5 จังหวัดที่เหลือนะคะคือจังหวัดเชียงราย กาญจนบุรี หนองคาย นครพนม นราธิวาส คาดว่าจะเห็นเป็นรูปธรรมในปี 2558 ถึง 2559 ค่ะ สำหรับบรรยากาศทางการเมืองพลเอกอนุพงษ์ระบุนะคะว่าจะพยายามทำให้บรรยากาศทางการเมืองสงบเพื่อให้ประเทศนั้นพัฒนาต่อเนื่องความไม่สงบที่ผ่านมาทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจและการขนส่งทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศรวมถึงเส้นทางรถไฟนั้นล่าช้าพร้อมให้ประชาชนรอการปฏิรูปประเทศให้เสร็จสิ้นเพื่อไม่ให้ประเทศนั้นกลับไปสู่ความขัดแย้งอีกค่ะ